มี เรื่องของศีลที่จะนำมาบอกกันในช่วงนี้นะ เป็นศีลพื้นฐานที่ ที่อุบาสกอุบาสิกาทั่วไปนะปฏิบัติกันอยู่ละเว้นกันอยู่ก็คือศีลห้าประการที่เรียกว่าศีลห้า นะ มีอะไรบ้าง ก็มี หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ สองห้ามลักทรัพย์ สามห้ามประพฤติผิดในกาม สี่ นะแบ่งออกเป็น สี่ข้อก็คือห้ามพูดโกหก ห้ามพูดส่อเสียด ห้ามพูด คำหยาบ ห้ามพูด เพ้อเจ้อและประการที่ห้าคือห้ามเสพของมึนเมาทุกชนิด นี่คือศีลห้าประการเป็นศีลพื้นฐานนะแต่พื้นฐานก็มีความสำคัญเพราะว่าจะเป็นศีลอยู่ในองค์ องค์แห่งมรรคก็คือสัมมาวาจาและก็สัมมากัมมันตะ นะ ตอนนี้มารู้จัก นะวิบากอย่างหนักและวิบาก อย่างเบาของศีลทั้งห้า ประการกันนะ คือข้อปาณาติบาตเนี่ย คือการฆ่าสัตว์เนี่ยถ้าทำให้มากทำให้บ่อยเนี่ยจะเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อเดรัจฉาน เป็นไปเพื่อ เปรตวิสัย แต่ถ้าทำไม่มากทำไม่บ่อย และมีเศษ ของวิบากที่ได้รับแล้วเศษยังคงเหลืออยู่เนี่ยจะส่งผลให้บุคคลนั้น มีอายุสั้น นะหมายความว่า เกิดมาแล้วเนี่ยอายุจะไม่ยืนยาว นะผลของการทำปาณาติบาตเนี่ยเศษที่หลงเหลืออยู่วิบากที่หลงเหลืออยู่เนี่ย จะทำให้อายุสั้น ประการที่สอง นะคือการลักทรัพย์ คืออทินนาทานเนี่ย ถ้าทำมากทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรกเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยนะ แต่ถ้าทำไม่มากทำไม่บ่อย เศษที่หลงเหลืออยู่ นะจะกลับมาส่งผล จะทำให้เราเสื่อมจากโภคะ นะหมายความว่าอะไรหมายความว่าทรัพย์ของเราที่หามาได้เนี่ย จะเสื่อมไปหายไป นะด้วยเหตุผลนานาชนิด นะ ส่วนประการที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร นะ นะทำมากทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรกเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะวิบากอย่างเบาของกาเมสุมิจฉาจารก็คือ ก่อเวรด้วยศัตรู นะจะมีศัตรูเยอะ บุคคลอย่างนี้จะมีศัตรูมาก นะเพราะเป็นเป็นเศษของวิบากที่ยังหลงเหลืออยู่ นะนั่นคือกาเมสุมิจฉาจาร ส่วนข้อที่สี่ แต่เป็น สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง หนึ่ง มุสาวาท นะ คือการพูดโกหก นะทำมากทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ถ้า ทำไม่มากไม่บ่อยวิบากอย่างเบา และส่งผลมาก็คือการ ถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง หมายความว่า เราจะถูกกล่าวหาอยู่ตลอดเวลา ด้วยเรื่องที่เราไม่ได้กระทำ มันมันเป็นวิบากอย่างเบาที่ส่งมานะ สี่จุดสอง นะคือ ปีสุนาวาท ก็คือการส่อเสียดคือการยุให้แตกกันเนี่ยเป็นเพื่อนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยถ้าทำมากทำบ่อย ส่วนวิบากอย่างเบาผลที่ตามมา ก็คือการ ทำให้เราแตกจากมิตร นะด้วยประการ นานาชนิดนะ ทำให้เราไม่มีมิตรที่ ถาวรนะมีแต่จะแตกจากกัน นะ ส่วน สี่จุดสาม คือพรุสวาทคือกล่าวคำหยาบนะทำมากทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรก เดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ส่วนวิบากอย่างเบา นะที่จะหลงเหลือมาก็คือ การ ที่เราจะได้รับฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจนะเสียงที่น่าพอใจเราจะไม่ค่อยได้รับได้ยินได้ฟังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเสียงที่จะมาหาเราให้เรากระทบเนี่ยเป็นเสียงที่เราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ซึ่งเป็นผลวิบากอย่างเบานะ ส่วน สี่จุดสี่ คือสัมผัสปลาประวาท ก็คือการกล่าวเพ้อเจ้อนะ ทำมากทำบ่อยก็เป็นไปเพื่อนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยนะ ส่วนวิบากอย่างเบาเศษที่หลงเหลืออยู่ จะทำให้วาจาของเราไม่มีใคร เชื่อถือ ไปพูดใครใครก็ไม่ค่อยเชื่อถือเราเท่าไหร่มันเป็นวิบากอย่างเบานะ ส่วนประการ ที่ห้าเป็นข้อที่ห้าของศีลก็คือ การดื่ม นะเสพนะของมึนเมาทุกชนิดอันนี้เป็นไปเพื่อนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยนะถ้าทำมากทำบ่อย ส่วนวิบากอย่างเบานั้น หลงเหลืออยู่จะทำให้ เป็นคนวิกลจริต สติวิปลาส นะ นี่คือ เรื่องของศีลห้าประการ นะมีทั้งวิบากอย่างหนัก ทำมากทำบ่อยและเศษที่หลงเหลืออยู่นะจะกลับมาส่งผลในวิบาก อย่างเบานะเพราะฉะนั้น เรื่องศีลมันจึงสำคัญ เพราะจะเป็นสิ่งที่จะพา มนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเนี่ยลงไปสู่อบายภูมิได้เพราะนั้นให้รักษาศีลไว้เป็นอย่างดีเมื่อศีลดีจิต ก็จะดีเมื่อจิตดีปัญญาก็จะดีนะ นี่คือเรื่องของศีลนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตาม นะ สิ่งที่มีประโยชน์ ในลำดับต่อไปนะที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ